สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะวันนี้เรามาอยู่กับงานชุดเดรสสวยๆกันนะคะ งานรุ่นนี้นะคะเป็นงานผ้าชีฟองพิมพ์ลายดอกค่ะ detail ของตัวเดรสนะคะคุณลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะเป็นงานคอวีนะคะช่วงคอจะเป็นงานคอปาดมาแบบนี้เลยค่ะส่วนช่วงแขนนะคะเป็นงานแขนตุ๊กตาค่ะแล้วก็จะจำตรงข้อมือแบบนี้เลยนะคะ ช่วงปลายกระโปรงนะคะจะแต่งเป็นระบายสี่ชั้นค่ะคุณลูกค้าค่ะส่วนด้านหลังนะคะสามารถผูกโบได้ตามสรีระของคุณลูกค้าเลยค่ะ งานรุ่นนี้ทางร้านมีซับในให้อย่างดีนะคะตัวผ้าไม่บางแน่นอนค่ะสีที่ใส่อยู่คือสีขาวนะคะ สีชมพูค่ะ แล้วก็สีฟ้านะคะ ใส่ทำงานก็ได้นะคะหรือว่าใส่ไปเที่ยวทะเลสวยๆได้เลยค่ะหากคุณลูกค้าสนใจนะคะสามารถทักสอบถามทาง inbox ได้เลยค่ะ